สวัสดีครับ เมื่อนี้ก็มาตกปลาก็ อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับ เนี่ยบรรยากาศยามค่ำคืนครับ รอติด
วันนี้มาตกปลาอยู่บรรยากาศหนองปลาไหลเนาะค่ะ
ปลาตัวแรกครับ ปลาตะเพียน ตัวสวยครับ
ต้องถือว่าโอกาสไม่ได้น้อยนะครับใน2นัดที่ผ่านมาแต่ว่า
เกือบบ่เห็นตอนท่าวัดเนาะ
ผลงานของทั้งสองทีมออกสตาร์ทเหมือนกันนะครับนั่นก็คือชนะ1แล้วก็แพ้1ด้วยกันทั้งคู่ครับ แมนเชสเตอร์แล้วก็ นอตติงแฮมฟอเรสต์3แต้มเหมือนกันครับ แมนยูชนะเกมลีกในบ้านมา7นัดติดนะครับวันนี้เขี่ยลูก
นี่ครับปลาตะเพียนครับ
ในชุดสีแดงขาวครับส่วนฟอเรสต์มาในชุดเยือน จะจบลงอย่างไร
ตัวใหญ่ นี่ครับ
ได้
ตัวที่ อะไรแล้ว ตัวที่อะไรมาดูแล้ว ใส่งามครับ ตะเพียนหนองปลาไหล มันก็หนักอยู่ดิ นี่ครับปลาตะเพียน ตัวสวยๆ
เอามันยาวไว้กัน
นะครับ ตีทั้งคืนครับวันนี้ <laughs> ปลาตะเพียน
บอกแล้วว่ามันมียุงพี่ไม่เชื่อหนู ที่แรกมันมากัดได้มันเริ่มกัดแล้ว ก่อไฟ มันอาจจะ
เอาละครับเอาละครับเอาอีกแล้วครับ นี่นี่ นี่ นี่ครับนี่ครับ มือไม้ครับมือไม้ครับหัดตีเบ็ดไม้ครับ นี่ตัวปลา
เอาขึ้นได้จะเอาออกก็ได้ ไปบ้าง
นี่ครับ นี่ครับตัวงามๆเลยครับปลาตะเพียนหนองปลาไหลครับ ค่ำคืนนี้อีกยาวไกลครับ ครับ ตอนนี้ก็ ตี 3กว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ปลาตะเพียนก็ยังกินอยู่เรื่อยๆ สู้ต่อไปครับ คืนนี้ครับ มาลุ้นผลงานตอนเช้ากันครับว่าสิได้จักโตครับ ปลาตะเพียนใส่สวยๆครับผม กับมื้อนี้ครับ
สงสัยแกไม่กลับแล้วบ้านแกจะนอนต่ออีก ถึงเย็น
ไป
ว่ายน้ำข้ามฝั่งเอาไหม
เดี๋ยวเลยแหละโอ้ยยัง เก็บของกลับบ้านเลยแหละ
ทำไมมันมีอันน้อยเลยเนี่ย ไม่ใช่ เอาเหรอ
โอ้ นี่ นี่ครับ นี่ผลงานคืนนี้ ปลาส้มเลยเนี่ย โอ้ย